สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านมาชมนะครับ เป็น Cordless Trimmer นะครับ เป็น trimmer ตัวใหม่ล่าสุดของ Makita นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นรหัส DRT ห้าสิบ แซด นะครับ เอ่อ เป็น trimmer ไร้สายนะครับผมใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันคือเป็น Brushless Motor นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Brushless Motor ในราคา ห้าพัน กว่าบาท จุดเด่นของมันอีกจุดหนึ่งก็คือตัวเครื่องจะสามารถใช้กับ ตัวอุปกรณ์ของ ตัว อาร์ ที ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้เลยนะครับ นะครับ จะใช้กับตัวมีอุปกรณ์จะใช้กับตัวมีสายได้นะครับ อาร์ ที ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ trimmer นะครับ ลูกค้าที่มี อาร์ ที ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ อยู่แล้วเนี่ย ไออุปกรณ์ฐานหรือ base เนี่ยจะสามารถใช้กันได้นะครับ เอ่อ ตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมนะครับ เอ่อ ทั้งชุดนะครับ จากโรงงานจะให้มาเป็นไอฐานมาตรฐานนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัว trimmer มานะครับ ลูกค้าสามารถซื้อตัว เป็นฐานเอียงได้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้กับอุปกรณ์อย่างที่แจ้งนะครับ เอ่อ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะปรับเอียงนะครับ ในการเซาะร่อง นะครับ ตัวนี้จะใช้กับตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องซื้อแยกนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมา พร้อม เอ่อ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เราลองเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์มีไฟนะครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ปรับระดับ อันนี้อยู่ที่เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองครับ ได้ห้าระดับนะครับ ค่อนข้างแรงมากนะครับ ไฟ แอล อี ดี ปิดเปิดแยกต่างหากได้นะครับ สำหรับเวลาทำงานในที่มืดนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนมากๆนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นจุดเด่นนะครับ มีมอเตอร์ brushless นะครับผม แล้วก็ กดเปิดไฟ แอล อี ดี ได้นะครับ กดปิดก็ได้นะครับผม แล้วก็ปรับความเร็วได้ห้าระดับนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมสามารถใช้กับตัวเราเตอร์ อาร์ ที ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือว่าถ้าใครมี อาร์ ที ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ซี เอ็กซ์ สาม ก็สามารถใช้อุปกรณ์เป็น router blade หรือว่าเป็น trimmer blade แบบ ปรับเอียงหรือ adjustable ปรับเอียงตามมุมองศาที่เราตั้งได้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะมาแถมกับอุปกรณ์ blade มาตรฐานตัวนี้นะครับ จบการรีวิวคร่าวๆของตัว Cordless Trimmer นะครับ DRT ห้าสิบ แซด แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ